สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับผาน6นะครับใบ 26 นิ้ว เป็นของกอเกษตรนะครับกอเกษตรลำนาราย ตัวนี้นะครับเปลี่ยนใบใหม่นะครับนี่ครับ ในพวงนี้เปลี่ยนใบใหม่เรียบร้อยแต่ว่าใบคัดท้ายเป็นใบเดิมนะครับใบเต็มนะครับ สภาพสวยนะครับนี่ครับ โครงสร้างไม่ออกไม่ดามนะครับสภาพสวยมากตัวนี้ สีตอนยังไม่ได้ทำนี่ก็สวยอยู่นะแต่ว่า ก็ให้คนงานเขาทำเรียบร้อยนะครับเก็บสีเรียบร้อยพร้อมใช้งานใบเต็ม ใบใหม่นะครับไม่ใช่ใบเต็ม <laughs> ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ 28,000 บาทครับ นี่ครับสภาพประมาณนี้ นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ครับเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook นะครับภูมินแท็กเตอร์และช่อง YouTube ภูมินแท็กเตอร์ครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ